สวัสดีครับผมก๊อบรถบ้านนะครับวันนี้จะพาพี่ริวมารีวิวรถรุ่น
สวัสดีครับ Isuzu TFR นะคะปี 95 เครื่อง 2.5 นะครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าใครสนใจรุ่นนี้รีบทักได้เลยนะครับ
นะครับตัวนี้เป็นรุ่นคนนิยมพิมพ์นิยมกันเยอะมากนะครับ ตัวนี้เขาเรียกหน้าหนูนะครับสีภายนอกนี่คือเรียบร้อยเลยนะครับสีตัวนี้ประมาณ 95% เลยนะครับ รถบางๆเลยนะครับ รถเคยเคลียร์สีมาครั้งเดียวนะครับ ลอนกระบะสวยกริบเลยนะครับนี่ครับ รถไม่มีผุนะครับ ไม่มีผุเลยนะครับเนี่ยสภาพภายนอกคือเรียบร้อยเลยซื้อไปไม่ต้องทำอะไรครับพร้อมใช้เลยนะครับตัวนี้เราการันตีได้เลยนะครับ มาดูสี ภายในนะครับตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับออกจากห้างมาเลยนะครับ คอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักนะครับราคาตั้งไว้ 119,000 บาทนะครับ รถของเราจอดอยู่นนทบุรีนะครับบางบัวทองนะครับ ใครสนใจรีบทักได้เลยนะครับเบอร์ 0873210872 นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องเครื่องนะครับห้องเครื่อง เดิมๆเลยนะครับตัวนี้ เป็นพวงมาลัย power นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ นี่มาดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็น power จากโรงงานเลยนะครับกระจกไฟฟ้า สติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับตัวนี้เม็ดอาร์คอะไรก็อยู่ครบเลยนะครับห้องเครื่องเดิมๆเลย รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผม สนใจรีบทักได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถพิมพ์นิยมเลยนะครับ ใครที่เล่นน่ะรู้กันเลยนะครับว่าตัวนี้รุ่นประหยัดมากๆเลยนะครับ รุ่นประหยัดมากนะครับผม โอเคนะครับใครสนใจรีบทักได้เลยนะครับราคาย้ำ 119,000 บาทใครสนใจรีบทักได้เลยรถของเราจอดอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับก็ขอฝากติดตามในช่อง YouTube นะครับก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับแล้วก็เฟซสุริยันมันชัยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับ
โอเคครับสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ